ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากมนุษย์ได้กลายร่างเป็นมังกรไฟ จะเป็นอย่างไร อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ไปชมคลิปกันเลย เฮ้ย ไม่มีใครมารบกวนก็ถือว่าโอเคอยู่นะงั้นขอตัดไม้ก่อนละกันเราจะได้สร้างบ้านนะ
นั่นไง นั่นไง มันอยู่นั่นไง
อาเอาเร็ว ๆ ๆๆ
ไอสองคนนั่นอีกแล้ว
ใส่มันเห็นแล้วมันแอบหัวเหลือง
มันจับมันจับมัน
หัวแดง หัวแดงเนี่ย
จับ
อ๋อ
นี่
มัน
จับเลย
พวกแกตามฉันมาทำไมวะเนี่ย
ไอ้หัวเหลือง
เออ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
แกเป็นไรเนี่ย
อยู่นิ่งนะ
อย่าบอกนะว่าแกจะมา
ทำอย่าตาย
มันเลย จับมันเลย
ทวงตังค์ฉันนี่อีกอะฉันไม่มีแล้วนะฉันหมดแล้วอะ
ใครให้นายมาตัดต้นไม้ตรงนี้นะ
นี่มันมีชื่อของนายอยู่ติดต้นไม้ด้วยเหรอฉันไม่รู้
มันของฉันนะเว้ย
อันนี้
อะนะ
ฉันนะเว้ย
ฉันกลับก่อนละกัน
ก็มันเป็นที่ดินของฉันไปง่ายๆไม่ได้หรอก
เฮ้ย มันหนีแล้วมันหนีแล้วจับมันเลย
นี่นายเป็นใครวะเนี่ยฮะ
จับเลยจับเลยจับเลย
เฮ้ยใจเย็นก่อนไม่
เออ
ฆ่ามันเลยดีกว่าไอ้เนี่ยมันหลายรอบแล้วไปเลยเพื่อน
นายจะเอา
ปล่อยภูเขาเลย
เฮ้ย
ฉันอุ้ยนายบินได้ด้วยนี่นายใช้พลังอะไรวะเนี่ย
พ่นน่ะพลังไอพ่นน่ะ
เฮ้ยทิ้งฉันอยู่นี่ลงมาก่อน นายจะเอาฉันไปไว้ไหนเนี่ยไงล่ะฮ่า
นี่ไง เฮ้ย หายไปไหนวะ
หนีก่อนละกันอย่าบอกนะว่ามันจะทิ้งผมลงลาวาน่ะ
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย FTV นายจะทำอะไรฉันเนี่ยเฮ้ย
โดน
ไม่นะ
เอาแล้วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเฮ้ยๆๆ
ไม่นี่แก
ว้า
อ้าวฉันก็ถีบแก
เฮ้ยใจเย็น
นายตกลาวาเหรอ
นี่มันลาวาเลยนะแกจะเอาฉันถึงตายเลยเหรอนายต้องการอะไรอ่ะฉันถามหน่อยสิ
ลงไปลงไป
นายมายืนตรงนี้นี่นายมายืนตรงนี้
ไม่
เฮ้ยนายจะ
ฉัน
ไปไป
ยืนดีๆไหมวะไอ้
เฮ้ยนาย
เฮ้ย
เป็นไรวะเนี่ยฮะเฮ้ย
อืมอืมๆ
เฮ้ย ๆ
ถ้า
ไป
มา
สมมติว่า
ไป
มามามา
ฉันตาย
โดนเตะไหมอะ
ฉันโดนลุงบ้วยตามหาแล้วก็จากนั้นลุงบ้วยจะตามล่าพวกแกแน่นอน
เออ งั้นแกก็ไปตายเสียถอยไปถอยไป
โอ้ลาวาอะไรวะเนี่ย
อุบัติเหตุไง
เอาเลยเพื่อนมีอะไรสั่งเสียหรือเปล่า
โคตรสูงอ่ะ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ
อย่าทำร้ายฉันเลยนะถ้า
นะ
ไม่มีอะไรสั่งเสียหรอกไปดีกว่าปู้
เยอะไหม
โอ้ตาย
บ๊ายบายตายแล้วมันตายแล้วสวัสดีครับเพื่อน
นี่ฉันยังไม่ตาย
อะฮะ อะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันคงขึ้นไปไม่ได้อย่างแน่นอนแกจะหนีไปไหนช่วยฉันก่อนไม่โอ้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
ฝากไว้ก่อนเถอะนะอย่าให้ฉันขึ้นไปได้นะ
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
ฉันไม่ตายแต่ตอนนี้
เตะ ไถ
มัน
ฉัน
เลย
ขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ร้อนมากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันมีกล่องด้วยคือ
อืม
เดี๋ยวจะโดนลาวาละลายแล้ว
อะไรวะเนี่ย ว้าว
อืม
นี่มันขวดน้ำอะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งอ่ะ นี่ผมต้องหา ทางที่จะขึ้นไปข้างบนนี่ให้ได้ตอนนี้ผมร้อนมากเลยอ่ะเฮ้ย
ไปไปดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เออ
ไม่ได้หรอกมันก็ตายอยู่ดี
โถ่เอ้ยฝังไว้ก่อนเถอะ
ขึ้นมาไม่ได้เหรอ มันสูง
ฉันต้องหาทางขึ้นไปให้ได้แต่ตอนนี้ผมมีขวดอะไรวะเนี่ยขวดมังกรไฟเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะช่วยผมด้วย ช่วยผมอยู่ ใต้ภูเขาไฟอ่ะนะ เฮ้ยนี่มันว้าวพลังอะไรวะเนี่ยนี่ผมได้รับมาจากใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะหลังของผมนั้นมันมีปีกด้วยอ่ะโคตรเจ๋ง ว่าแต่นี่ผมได้รับพลังจริงอย่างนั้นเหรอย่าผมได้รับพลังจริงด้วยแสดงว่าผมต้องบินได้ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยฮะเอาละผมต้องบินให้ได้เยอะ เฮ้ยลาวาเกือบตายเฮ้ยไม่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 ผมร้อนตายผมตายแน่ๆเฮ้ยช่วยผมด้วยอย่า โอ้ฮ่านี่ผมกลายร่างเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอโอ้แสดงว่าผมต้องบินโอ้ผมมีพลังด้วยเอาละตอนนี้ผมเป็นมังกรว้าถึงเวลาที่ผมนั้น ล้างแค้นกับไอ้สองตัวนั่นแล้วล่ะนะเฮ้อผมสามารถบินได้ด้วยเฮ้ยมันจะเชื่อหรือเปล่าว่าผมนั้นรอดจากภูเขาไฟอะนะพวกมันอยู่นั่นอย่างนั้นเหรอมันกำลังหนีผมอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะเยื่อโอ้โห โคตรเจ๋งเลยว่ะเอาละเยื่อเฮ้ย เย่ฮัลโหลไม่ได้ยินฉันหรือไงวะนี่นะ
โอ้ย
นี่พวกแกจะหนีไปไหนแกเห็นอะไรหลังฉันไหมนี่ดูสิเฮ้ยอีกคนนึงหายไปไหนแล้วแกจะหนีไปไหนฮะนี่
เฮ้ย แกออกมาได้ไงวะมันผีนี่หว่า
อย่าคิดว่าหนีฉันพ้นนะฉันจะยิงพวกแกให้ตายเลยนะถ้าแกหนีฉันน่ะมาคุยกันก่อนสิโถ่เอ้ยจะแอบไปไหนฮะเฮ้ยไอฟวีนี่ดูนี่ดูร่างของฉันก่อนเย้ฮ่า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 
เฮ้ยนายเป็นมังกรได้ยังไงอะ
ฮะแน่นอนขอบคุณนะที่ทิ้งฉันลงลาวาตอนนี้
โอ้ ขอบคุณด้วยความยินดีงั้นเอ๊ยอ้าว
ฉันกลายร่างเป็นมังกรไฟแล้วล่ะ
นี่นายยังขอบคุณฉันอยู่เลยนายจะใส่พลังใคร
ฉันจะฆ่าแกเยื
จะฆ่าฉันทำไมมันฉันอุตส่าห์ช่วยนายให้นายมีพลัง
่อ จะหนีไปไหนเอาละมันหมดเวลาสนุกของพวกนายแล้วนะ
แน่
ยิงสายมายิงสายเลยยิงสายเลย
เฮ้ยพวกนายคิดว่ามันจะทำอะไรฉันได้หรือไง
เออมันไม่เป็นไรเลยอะ
วะ
เอ๊ยๆยอมแล้วยอมแล้วพอแล้วเพื่อน มันจะตายแล้ว
เอาละฉันจะเอาพวกนายมาไว้อยู่กับฉันมานี่ซะเย่เป็นไงล่ะพวกนายเป็น
เออ
ไม่ปล่อยฉันนะ
ไงล่ะ
เฮ้ย
เพื่อนเอ๊ย
ถึงเวลาที่ฉันต้องล้างแค้น
โอ้ยแล้วตัว
ปล่อย
พวกนายแล้วล่ะ
สูง
ฉันจะเอาพวกนายทิ้งลงลาวาเหมือนที่นายทิ้งฉัน
เอออย่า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 
ดูนี่สินายพร้อมที่จะตายหรือยังมีอะไรที่จะฝากถึงพ่อแม่นายไหมเอาละพวกนายพร้อมที่จะตายหรือยัง 3 2 1ตายซะ
อย่านะเพื่อน ไม่ อย่าอย่าอย่า ไม่อย่าปล่อย
เยื่อ ไม่
อา
เฮ้อ เอาละ
เออๆ
ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรองั้นก็
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
จะหนีไปไหนทีวีอย่าคิดว่าไอ้พวกของนายจะทำอะไรได้นะ
ฉันมีพลังอยู่ เฮ้ยมีพลังบินอยู่เพื่อน
<laughs> ลาก่อนเพื่อน
รีบหนีเร็ว
บินสิบินสิ
ไว้เจอกันในนรก
บินบิน
<laughs>
อา
ตายซะ เป็นไงล่ะตอนนี้ผมก็กลายร่างเป็นมังกรไฟที่แข็งแกร่งและมีพลัง
เออ
<laughs> ทุกคนต้องตกใจกับผมแน่เพราะว่าผมนั้นกลายร่างเป็นมังกร เฮ้ยเสียงใครน่ะฮัลโหลลุงบ้วยเฮ้ยนี่มันมังกรแกเข้ามาในบ้านของฉันได้ไงเนี่ยนี่ผมเองเยอะๆใจเย็นเอเจทีวีนี่นายแกร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ยพอดีว่าผมได้กินพลังนี่มาครับลุงบ้วยแล้วก็จากนั้นผมก็ได้กลายร่างเป็นอย่างที่ลุงบ้วยเห็นนะนะว้าวโคตรเจ๋งเลยอะ มันจะน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกลุงบ้วยมาดูนี่สิผมกลายร่างเฮ้ย ไอ้หมอนี่คือใครวะเนี่ยแกต้องการอะไรไอ้หมอนี่
เออ สวัสดี ไอ้ฟังฉันก่อนนะฉันก็
แกมันคือใครเนี่ยฮะไม่ใช่เพื่อนของผมอย่างแน่นอนลุงบ้วยแต่ผมคิดว่ามันต้องการอะไรสักอย่างจากผมแน่ๆมีอะไรไอ้โล้น
ฉันทำไมฮะ ฉันมาหาแกไง
ฉันก็โล้นนะมาหาฉันเหรอ
ใช่
มีเรื่องอะไรล่ะ
เมื่อฉันเพิ่งรู้ว่านายน่ะมีพลังด้วยฉันต้องการหัวใจของนายและก็พลังน่ะ
เดี๋ยวนะการที่นายจะต้องการหัวใจของฉันนายต้องฆ่าฉันไม่ใช่เหรอวะฉันไม่มีวันให้อย่างแน่นอนอย่า
ฉันคือผู้พิทักษ์ฉันคือผู้พิทักษ์ฉันคือผู้พิทักษ์ดูพลังเองดูพลัง
ไอ้โล้นนี่มันหลอนหรือเปล่าวะเนี่ยนั่นนะสินะ
นี่เรา
เฮ้ยอย่าไปฟังมันเลยแล้วก็อย่าไปให้พลังมันด้วยผมไม่ให้อย่างแน่นอนอย่าโอ้โหโคตรเจ๋งหลานของฉันเป็นมังกร
นี่
ใช่
นายต้องการสู้อย่างนั้นเหรอ
นายไม่กลัวฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> อย่าบอกนะนายจะใช้พลังของนายทำร้ายฉันน่ะนะโอ้ย
เออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้
ทำนี้ซะ
นายจะทำอะไรเนี่ยฉันขยับไม่ได้ลุงบ้วย
เอาละไอ้หงอกเจอกัน
เฮ้ยไอ้โล้นฝากไว้ก่อนเถอะอย่านะไม่นะจะพาฉันไปไหนเนี่ยพาฉันไปไหน
ฉันจะพาไปบ้านของฉันฉันก็บอกแล้วว่าฉันเป็นผู้พิทักษ์ไง
เฮ้ย โอ้ยอย่าให้ฉันกลายร่างเป็นมังกรนะ อะไรวะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่คือที่ไหนเนี่ยโอ้โห
ฮ่า นี่ไงเป็นบ้านของฉันนะ
เพื่อนฉันปล่อย ตัวฉันเถอะโอ้
นายไม่ใช่เพื่อนฉันเอาละเอาละอืม
ตกลงยังไงวะเนี่ย ว้าวทองโคตรเยอะ
นายเห็นเอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
นายต้องการอะไรเนี่ยโถนายก็มีทองทุกอย่างแล้วนะ
นี่แหละสมบัติของฉันสมบัติของฉันทั้งหมดเลยนะเพื่อน
ใช่ฉันเห็นอยู่ของนาย
เห็นหรือเปล่ารวยไหมฉันรวยไหมใช่
ใช่นายรวยแล้วทำไมนายถึงยังต้องการพลังวะเนี่ย
นายอยากได้ไหมเล่านายก็แค่เอาหัวใจให้ฉันแล้วก็พลังอะนายก็เอาสมบัติของฉันไปเลย
ฉันไม่ โอ้โห มันไม่มีทางหรอกนะปีกของมังกรมันได้ติดตัวฉันไปแล้วอ่ะโอ้
โอ้ฉันหันไงเนี่ยฉันมีลูกน้องของฉันอยู่เนี่ยให้มันหัน
ฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันไปเจอ
เฮ้ ยๆๆๆใจเย็นน่ะ
นายต้องการอะไรวะเนี่ยโถ่นายก็มีสมบัติทุกอย่างแล้วนะอย่าให้ฉันต้องใช้พลังกับนายเลยเพื่อน
เฮ้ยเอาน่า
ปล่อยตัวฉันเถอะ
เอามาให้ฉันเถอะเอามาให้ฉันดีๆหรือว่ายังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
นายอยากจะโดนพลังหรือไงวะ
มาสิวะ อือ
เฮ้ยโอ้พลังของนายถ้านายอยากจะได้พลังของฉันเดี๋ยวฉันขอพลังนายเองแล้วกันนะ
เฮ้ย
จะหนีไปไหนเล่าเย่
เออ
เย่
ใจเย็นนะ
ถึงเวลาที่ฉันต้องดูดพลังของนายแล้วเพื่อนเยื่อ
อย่าอย่า
จะหนีไปไหนนี่นะ
อา อาไม่ไหวแล้ว
ฉั นก็จะดูดพลังของนายเข้ามาในร่างกาย
ใจเย็นใจเย็นฟังฉันก่อนนะ
ของฉัน ฉันดูดพลังของนายเฮ้อ
เอื้อ อา
เป็นไงล่ะความรู้สึกที่โดนดูดพลังเป็นไงล่ะ
เออ เออ เออ
ตายซะ เฮ้ยฉันไม่อยากจะฆ่ามนุษย์ด้วยกันเลยอะนะ เฮ้ย แต่มันบังคับให้ฉันต้องทำอย่างนี้และสมบัติฉันไม่ต้องการด้วยเพราะว่ามันเป็นสมบัติที่สกปรกแน่นอนเอาล่ะกลับหาลุงบ้วยก่อนแล้วกัน เฮ้ยเจทีวีนี่นายจะพาลุงบ้วยไปไหนวะเนี่ยนี่ไงลุงบ้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างอะน่าจะเป็นสนามประลองอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแต่ตอนนี้นายปล่อยฉันก่อนได้ไหมฉันจะตกตายแล้วเนี่ยโอเคได้อ่านลงไปซะ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เหมือนรู้สึกว่าผมเห็นมังกรแล้วเหมือนมีกรรมการเหรอโอ้สมบัติลุงบ้วยเห็นไหมโอ้ไหนวะนี่ฝั่งนี้ใช่ฝั่งนี้นั่นแหละลุงบ้วยเห็นไหมโอ้ เอ้ยฉันขอเลยละกันเฮ้ยมังกรตัวนั้นจะยิงพลังใส่ผมทำไมวะเนี่ยอย่าเอาละฉันคิดว่าต้องคุยแล้วละโอ้หวัดดีเจ้ามนุษย์ <laughs> เอาหวัดดีครับว่าแต่นี่มันคืออะไรล่ะครับเนี่ยเฮ้ยลุงรอลุงบ้วยด้วยสิโอ้โหสมบัติโคตรเยอะ <laughs> เอาละในที่สุดเราก็ได้เจอคู่ต่อสู้ของนายแล้วนะเจ้ามังกรเจ้ามังกรอะไรเหรอนี่มันต่อสู้กันอย่างนั้นเหรอใช่ใครที่จะได้รับรางวัลสมบัติอันล้ำค่าก็คือต้องต่อสู้กับมังกรตัวนี้ <laughs> นี่มันหัวใจมังกรของแท้เลยนะเนี่ยแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะการต่อสู้ครั้งนี้จะมีใครคนหนึ่งที่จะต้องตาย <laughs> ลุงบ้วยหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันอยากจะได้อะสมบัติโคตรเยอะเลยอะผมก็ใจอยู่นะลุงบัวแต่ว่าผมคงไม่ใช่ผมแน่ๆที่จะต้องต่อสู้กับไอ้มังกรตัวนี้อะนะเอาละถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยฮะเริ่มเลยเหรอนี่มัน จัดการเลยมันเลยโว้วใจเย็นก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยเอาละ ถ้าอยากให้ฉันต่อสู้ก็ได้นะฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าพลังของฉันมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวแล้วจะบินไปไหนละเฮ้ยมันออกจากวงแล้วน่ะ เฮ้ยฆ่ามันเลยเจทีวีฉันต้องการสมบัติอันล้ำค่า เฮ้ยไอ้นี่ก็อยากจะได้สมบัติเฮ้ย โอ้ยเอาละฉันพร้อมที่จะต่อสู้แล้วละฉันคิดว่าพลังของฉันแค่ครั้งเดียวโอ้ยพลังของนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย เยื่อ เยื่อ จะหนีไปไหนหรอกเยื่อ นี่นะ เป็นไงล่ะรู้สึกเจ็บแล้วสินิ่งทำไมเล่าเยื่อ นี่นะนี่นะ โอ้โหโคตรเจ๋ง เฮ้ยมันตายเหรอว่าแกตายวะเนี่ยเย้ ฉันได้รับสมบัติแล้วล่ะ ว่าไงครับว้าวฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีมนุษย์อันโง่ๆกับไอ้มังกรตัวเล็กนิดเดียวที่สามารถฆ่าราชาของมังกรได้ฉันขอเอากลับเลยละกันนะ <laughs> เฮ้อได้เลยโอ้โคตรเจ๋งลุงบ้วยเอาละสมบัติขนาดนี้ก็คงได้อยู่ไปถึง10ชาติเลยแล้วกันนะแล้วก็อยู่นี่แล้วกันไม่ต้องกลับนะโถเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอฉันด้วยเฮ้ยจะหนีไปไหนเอ้ยเจทีวีอยู่กับไอ้นั่นแหละเฮ้ยไม่คิดจะสงสารชีวิตผมเลยนอกจากสมบัติอันไร้ค่าสำหรับผมเอาละลุงบ้วยหลังจากที่เราได้รับพลังมาเราก็ต้องดูแลเมืองไมคราฟของเรานะเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะฉันต้องเสี่ยงตายด้วยอายุมากแล้วล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ผมเจออะไรวะเนี่ยลงก่อนลุงบ้วยลงก่อน ผมรู้สึกว่าผมเจอรังมังกรน้ำแข็งน่ะมีอะไรเนี่ยฮะฉันคิดว่าไอ้หมอนี่น่าจะมีพิรุธนะเฮ้ย เขาใช้พลังอย่างนั้นเหรอเอาละไม่เป็นไรลุงบ้วยว่าเราต้องไปพิสูจน์ข้างในอะนะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้มันมีเลือดมันมีกระดูกมนุษย์อะลุงบ้วยหายไปไหนแล้ววะไหนฉันดูหน่อยสิฉันคิดว่าฉันสงสัยแล้วเชียวนะนี่ลุงบ้วยดูนี่รู้สึกว่าเหมือนมังกรน้ำแข็งตัวนี้มันจะทำอะไรกับมนุษย์ของเราอะนะฉันก็ว่าอย่างนั้นด้วยแล้วนะมันอยู่ไหนแล้วล่ะผมเข้าข้างในเลยละกันดูดิมีกระดูกด้วยอะเฮ้ยไอ้มังกร
เฮ้ยนายมาทำอะไรรังของฉัน
เฮ้ย มันพูดได้ด้วย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรเนี่ยใช่แกจะทำอะไรเฮ้ยฉันแค่สงสัยนะทำไม
นายมาทำไม
รังของนายมันมีเศษกระดูกของมนุษย์ด้วยอ่ะ
ก็ไอ้พวกนี้มันเย็นไงมันหนาวแล้วก็มันเย็นแล้วก็มันก็ตายมันจะมาขโมยไข่ฉัน
เฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอกนะไอ้หมอนี่มันโกหกเราแน่ๆใช่เหรอลุงบ้วย
จริงฉันพูดจริงนะฉันไปดีกว่าเสียเวลาไข่ก็ไม่มีให้พวกนายขโมยหรอก
เฮ้ยจะหนีไปไหนเย่ใช้พลังเย่สะกดจิตของมันและบอกความจริงมาซะเฮ้อเอาละฉันถามนาย
อะไรวะเนี่ย
นายทำอะไรกับมนุษย์
เอาว่ายังไง โอ้ฉันก็แค่จับมนุษย์แล้วก็กักขังนะ
ฮะกักขังอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันไปก่อนแล้วใจเย็นลุงบ้วยไม่ต้องเป็นห่วงมีผม
ใช่ นี่นี่นี่ นี่นายเห็นแต่ไหมนี่ลูกศรชี้เผื่อฉันก็ลืมแต่ฉันจะเปิดประตูให้นายถอยทางออก
อะไรนะเฮ้ย
ถอยไปซะ
ก็ได้วะ
เออเออ
เฮ้ยโอ้โหโคตรเจ๋งนี่นายทำอะไรวะเนี่ย
นี่แหละ ห้องลับของฉันที่มีจะขังมนุษย์ไว้
นี่มัน ห้องลับซ่อนอยู่ใต้ดินอย่างนั้นเหรอใช่
เอาไว้ เอาไว้หาพลังจากพวกมนุษย์แล้วก็ไปฆ่ามังกรไฟน่ะ
โอ้โหอย่างนี้นี่เองแกจะฆ่ามังกรไฟแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว เฮ้ยนายเป็นมังกรไฟเหรอ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวฉันช่วยเองออกมาซะ
แล้วมาดิ ถึงเวลาแล้ว
NPC เองหน้าโง่จริงจะโดนขังทำไมนะฮะเอาจะด่าเขาทำไมอีกมังกรน้ำแข็งฉันคิดว่านายควร โอ้โหนี่นายแช่มนุษย์อยู่ในน้ำแข็งอย่างนี้เลยเหรอเอาละงั้น JTV นายควรจัดการมันซะได้เลยหมดเวลาของนายแล้วนะเพื่อนจะหนีไปไหนฮะเย่หนูเว้ยช่วยมันนี่ไว้นะเดี๋ยวผมจะไปตามล่ามันเองตายซะเย่เฮือ
แล้ว
เย่เฮือ
เออเฮ้ยไม่นะ
เฮ้ย โถ่จะ ตายดีๆไม่ชอบหรือไงวะนี่นะ
เออ
เย่ ไอ้ NPC มันแข็งอ่ะเอาลุงไปทำยังไงมันวะเนี่ยฉันไม่รู้มันคงตายอยู่ที่นี่แน่ๆเอาโถ่แทนที่จะช่วยลุงไปทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มละลายแล้ว <laughs> เฮ้ยงั้นช่วยเขาแล้วก็ออกจากที่นี่กันเถอะเฮ้ยออกมาเฮ้ยมันตายแล้วลุงบ้วยเอาละเรากลับบ้านกันดีกว่า เย่เย่ ผมจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างใน Minecraft ที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าผมบอกอะไรให้นะมันจะมีร่างของมังกรอยู่แถวๆบริเวณของ Minecraft ด้วยนะใช่แต่ว่ารู้หรือไม่ไข่มังกรมันมีราคาสูงมากเลยทีเดียวนะใช่ผมรู้ว่าเพราะว่าลุงบ้วยนั้นเคยขโมยไข่มังกรไปขายใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราไปกลับบ้านกันเถอะดูนั่นสิลุงบ้วยไอ้นั่นน่าจะเป็นไอ้คนขโมยหรือเปล่าเนี่ย
ตายแล้วเห็นรังมังกรด้วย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 
เราต้องแอบไว้ก่อนเพื่อดู พิรุธของมันว่ามันจะทำอะไรต่อไปอะนะ
มูลค่าสูงมูลค่าสูงมูลค่าสูง
เฮ้ยงั้นเราแปลงร่างเป็นมดเลยละกันลุงบ้วยมีพลังหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะให้พลังลุงบ้วยละกันนะยื้อเย่อเอาละนั่นแหละ ลุงบ้วยใช่จริงด้วยมันกำลังจะทำอะไรบางอย่าง
มันน่าจะมาขโมยไข่ในรังมังกรรังนี้แน่ๆเลยอ่ะ
สังเกตการณ์ก่อนแล้วกันนะโอเค
เฮ้ย มันมีการแอคท่าด้วยอ่ะลุงบ้วย
หือ
เราต้องรู้ความจริงว่ามันต้องการอะไรนะ
ผมคิดว่าลุงบ้วยควรจะแปลงร่างเป็นมนุษย์นะแล้วก็ลองถามดูอ่ะ
ไอ้มดไฟ2ตัวเหรอ
มันก็แค่มดไฟตามธรรมชาติอะนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอแอบก่อนละกัน
มดไฟ มันทำอะไรวะมดไฟที่รังมังกรเนี่ย
ลุงบ้วยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ควรตาย
มันสงสัยแล้วขนาดมดไฟมันยังสงสัยอะหัวขโมยก็อย่างนี้แหละนะลุงบ้วยกลายร่าง
มันถึงเวลาแล้ว ดูหน่อย
เป็นมนุษย์แล้วก็จากนั้นลองไปถามว่ามันมาทำอะไรแล้วก็จากนั้นลุงบ้วยก็จากไปนะโอเคไหม
เออ มังกรไม่มีเลยมังกรไม่มีเลยเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาพับๆๆๆเอ๊ยๆอืมว่าไง
ได้เลย เฮ้ย พอดีว่าฉันมาเดินแถวนี้นะคิดว่ามันมี นายทำอะไรวะเนี่ยฮะ
ฉันก็แค่ยืนแอ็กอย่างงี้นะ
เฮ้ยมันใช่ท่าไหมเนี่ยมันไม่มีสาวๆที่ไหนเลยนะไม่ควรยืนแอคที่นี่นะ
ก็ฉันยืนแอ็กอะแล้วทำไมล่ะฉันก็แค่อยากจะยืนแอ็กว่าฉันหล่อกว่าแกไงล่ะ
แต่ว่า และ ฉันยอมก็ได้แต่ว่านายจะใส่โม่งทำไมขอดูหน้าของนายหน่อยสิหน้าอันหล่อๆของนายน่ะ
เพราะ ถ้าฉันเปิดเนี่ยทุกคนก็ต้องตายกับหน้าของฉันหมดน่ะฉันเลยปิดไว้
โถ่เอ้ย
ไปๆๆนายจะไปที่ไหนก็ได้ฉันไม่อยากจะพูดคุยกับคนแก่ไปๆๆไม่ต้องเจอกัน
ฉันไม่อยากจะพูดกับไอ้ ไว้เจอกันในคุกนะ ไม่ใช่สิเจอกันในนรกเฮ้ย
โอ้ยโคตรเจ๋ง
รกแรงแกวะ
<laughs> ลุงบ้วยโหโคตรเจ๋งเลยอ่ะเอาละเป็นไฟมาเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะทำอะไรมันยังไม่เริ่มทำอีกเหรอเอาละงั้นรออยู่ตรงนี้ละกันฉันรู้ว่านายจะขโมยไข่
ไปแล้วมันไปแล้วแหละ
<laughs> อย่าบอกนะว่านายจะขโมยไข่แล้วรอดนะ
เออ เออ เออว้าวๆๆมีมนุษย์ตายใครตายไอ้โง่นี่ขโมยไม่เป็นเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยฮะ
ตู้ปิดประตูปิด
ไม่ต้องไม่เป็นไรลุงบ้วยเดี๋ยวผมจะจัดการให้ผมชอบอยู่แล้วนะมนุษย์อย่างนี้
ไข่มังกรอยู่ไหนวะไข่มังกรอยู่ไหนวะ ไข่มังกรอยู่ไหนวะน้อง
เฮ้ยมันหรือเปล่าไม่เห็นไข่มังกรนะ
เฮ้ย
เนี่ยอยู่บนนี้นะ
เฮ้ย
ขึ้นยังไง
อยู่ต่อหน้ามันมันยังไม่เห็นเลยอ่ะลุงบ้วยโถ่เอ้ยโชว์พลังหน่อยวะ
เดี๋ยวมันก็รู้สิ
มันไม่รู้หรอก
นี่ๆ
น่ะเป็นไง้
ให ไอ้กระดูกมันดูดีกว่าว่าเรามีเท่เฮ้ยอ้าวเออ
เป็นไงล่ะแค่นี้มันก็
มังกรไฟมังกรไฟมามังกรไฟมา
กลัวแล้ว
มังกรไฟมาไปมา
<laughs> นี่โหขโมยนี่มันลีลาเหมือนกันนะกว่าจะได้ขโมยนะลุงบ้วย
โพสเป็น เป็นท่าก่อนเป็นท่าก่อนนี่
ตอนนี้มัน เหมือนสงสัยอย่างนะว่าเหมือนจะมีคนมาตามมันนะ
มันจะยืนแอคท่าทำไมวะเนี่ยเฮ้ย
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแกจะหนีไปไหนเย่
เฮ้ยๆๆๆ
นี่นะ
ใครวะ
นี่นะ
มังกรเหรอ
เย่ เฮ้ยโถ่เอ้ยจะหนีไปไหนฮะ
<chuckles> เออ
เอาไข่มาคืนซะแกเห็นฉันไหมนี่เฮ้ย
เอ <chuckles> เฮ้ยใจเย็น
ไอ้หมอนี่ไม่หยุดอีกเหรอเฮ้ยงั้นแสดงว่าฉันต้องจัดการนายให้เด็ดขาดแล้วล่ะนะ
อย่า ไม่ๆๆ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 
นี่ตายซะเย่ นี่เป็นไงล่ะเฮ้ย
<chuckles>
นี่
น้ำเข้าปากฉันน่ะ
ต้องโดนอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะพูดกับฉันดีๆน่ะ
เฮ้ยใจเย็นนะเออ
เฮ้ย ฉันจะปล่อยนายลงลาวาแล้วกันนะ
ไม่อย่าทำอย่าทำ
<laughs> นี่นายเห็นไหมท้องทะเลอันกว้างใหญ่นายอาจจะต้องผจญภัยในโลกนี้นะเอาไปตายซะ
อย่าทำ ไม่
ไป